โอ้พ่อใหญ่เป๊ปครับมื้อนี้เป็นเกมที่น่าสนใจเนาะครับเป็นการพ้อกันระหว่างแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เนาะ คือว่ามื้อนี้พ่อจะสู้แมนยูไหวบ่ครับทีมหมู่เจ้าสู้ไหวบ่ว่าซั่นติโอ้มาถามไปแต่อยากหัวเนาะซุ่มเจ้าดิก็คือว่ามื้อนี้เราจะได้3แต้มแบบสบายๆเลยล่ะครับบ่อยากจะข่มขวัญตัวนักเตะเฮานี่พร้อมขนาดนี้ล่ะครับมื้อนี้เตะบ้านเฮาอีกโอ้ยคือสิ สงสารอยู่ครับก็สงสารแมนยูจักหน่อยอยู่ละคันมาเตะบ้านเฮาแต่ก็ยอมบ่ได้ครับเพราะว่า3แต้มนี่สำหรับเฮาก็สำคัญเนาะเพราะจะได้ไล่ดากลิเวอร์พูลให้มันทันเร็วๆอะนะ ไปเทนฮากครับมื้อนี้พ่อใหญ่เป๊ปเราว่าจะยองทีมหมู่เจ้าคักๆเลยดิเราว่านักเตะเรานี่ฟิตพร้อมขนาดเลยล่ะพร้อมที่จะยองหมู่เจ้าบักอย่างคักเลยล่ะเด้อเจ้าคือว่าทีมหมู่เจ้าตอนนี้ฟอร์มเป็นไงครับพอจะไปงัดกับแมนซิตี้ได้บ่มันเป็นไงคือนั่งบ่ปากบ่ติ่งแท้เทศตาเหลี่ยมมงๆอยู่ให้ตอบข่อยแหน่ โอ้ยมันคือสิมาเว้าใหญ่ตายมันสิบักเป๊ปนี่โอ้ปานทีมข่อยบ่มีมือมีตีนคือกันเว้ยโอ้ยมาโลด บ่ได้ย้านวะข่อยสิให้มันฮู้ว่าเลยว่าแมนเชสเตอร์ได้เจ๋งกว่ากันนะนะอันไหนมันของแท้กว่ากันให้มันฮู้กันมื้อนี้ล่ะครับผมว่าโธ่สิมายิงกูจนจำทางกลับสนามบ่ได้ก็สิปั๊บ เว้าโพดแท้ละเว้ยทุกคนครับพี่เลยกับเกมแมนซิตี้พอแมนยูมื้อนี้ครับเพราะมันเตะกันมื้อนี้บ่ โอ้ยข้อยก็เชียร์แมนยูหมู่ฮักข่อยแล้วเนาะอยากจะบอกแมนยูว่าเฮานี่เป็นหมู่ฮักกันเนาะก็อยากจะให้สู้ๆเด้ออย่าไปย่านมันภาษาแมนซิตี้อะ ยิงแม่งจัก 3-0 4-0หมดแต่อยากจะบอกว่าสู้ๆครับแมนยูมื้อนี้เนาะ คันชนะเดี๋ยวพาไปเลี้ยงเหล้าขาวดอกจะล้มงัวให้ตัวนึงเลยล่ะสุดท้ายอยากจะบอกว่าสู้ๆครับเท่นฮักหมู่ฮัก